สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTYzgamerz นะครับ อยู่กับผมในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Ignis กันนะครับ ในตำแหน่งเมจนะครับมาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ดูกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเรามากับ Ignis นะครับ เป็น
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
เมจแรง S นะครับ ออกของผิดเลย ชิ้นแรกออกฟีนิกเกียร์นะครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ไฟบอล
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เราได้ ก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับ เราไม่ค่อยลงไปข้างล่างนะ
โอเคเลย
ไม่อยากไปแบบ ดูดเวลกับดูดตังของ carry นะครับก็
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราจะฟาร์มทั้งหมด 3 wave นะครับ มันจะได้ 4 พอดีนะ เราค่อยไปช่วย
First blood!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
แรกเหรอ นี่อีก wave นึงเราก็ 4 แล้วนะครับ เราไม่ไปยุ่งกับกาลีนะ
ตาบอดไปซะ พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
โอ้
An enemy has been defeated.
แน่ นอน รองเท้า
พุ่มไม้ด้วย
ลดคูลดาวน์ไปเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นอีกอีซานิก
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วยศัตรูเวทป่าเราแล้ว
กำลังไป
An ally has been defeated.
รวมตัว
You have defeated an enemy.
เนี่ยไม่มีใครมาช่วยเลย
Double kill. An enemy has been defeated.
สวย
ยิงไปดิ ยิงไปเลย
ไฟบอล
อีกนิดมันต้องรอฟีนิกเทียนะครับ มันถึงจะแบบ คอมโบได้แบบเรื่อยๆ ชิ้นแรก ตอนแรกชิ้นแรกก็จะออกเป็นอาโกนี่นะ แต่รู้สึก เราเคลียร์เวฟช้านะครับ ก็ใช้อันติไปเลย ไม่ต้องห่วง จริงๆจะออกอาโกนี่แต่ฝั่งนู้นมีมีน่านะครับ ก็เลยต้องออกตัดเลือดแทนอาโกนี่นะ
โจมตี
อ้าว
You have been defeated.
เรา โง่เอง ไม่คิดว่าซานิตอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่เรื่องของเรื่องคือเพื่อนเราก็ไม่เข้าด้วยแหละ
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตกละ มือมันจัง
Your tower has been destroyed.
เผาไปเลย
นี่คือลูกศร ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้า
เหมือนดังเพื่อนแท้
Your tower has been destroyed.
ตัวหนึ่งคอ ตัวหนึ่งจับ
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
แล้วเข้าไปทำไมอ่ะ อารัม
เปิดใจ
สะกิดป้อมได้นิดเดียวเอง
บททดสอบแห่งไฟ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down.
ออกเจาะเกาะหัวกะโหลกก่อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ไม่มีป่าแน่
งบริสุทธิ์
Dragon has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. Shut down.
ไฟบอล
ฟอร์ตี้รีเวนนะครับ
An enemy has been defeated.
ฝั่งนี้มีตัวน่ารำคาญเยอะ
ถอย ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
เลน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฟิกเกอร์ก็หนีเธอได้ครับ
Slayer has been defeated.
เออ อาลัมทำไมมันลงข้างล่างอย่างเดียวลงไปทำไม
ล้วนอยู่ในมือ
เดินโว้ย
ไฟบอล
An ally has been defeated.
เข้าไปตาย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
เอาให้สิ้นซาก
An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนกันเลย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แห่งไฟ
Your tower has been destroyed.
เข้าไปตายแน่แล้ว
พลังจะไม่แข็งแกร่งหากไม่มีจิตนำพา ตาบอดไปซะ จงเปิดใจ
โอ้ยตานี้ทำยังไงดีวะเนี่ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพลิงมรณะ
บอกเลยตอนนี้ปวดตับแน่นอน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มีใครเดินไปเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย โจมตี มีนาเคลียร์ creep เลน Dark ที
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ช่วยแล้ว มันจะช่วยยังไงล่ะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เพลิงมรณะ ไฟบอล
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
เกียร์เล่นเลยครับ
เคลียร์เลนก่อน
Triple kill.
ตาบอดไปซะ
ยังไม่มีคิวเลย
Quad kill.
ไม่เอา อาร์ติกออฟดีกว่า การมีนานี่แหละ
คนจะไม่แข็งแกร่ง
ไม้ด้วย
หรือไม่ก็อาเลนนะครับ
หากไม่มีจิตนำพา
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
เคลียร์คลิปอย่างไวเลยนะครับ
เอาไปเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Bloodbath. Double kill. Shut down. An enemy has been defeated.
คือถ้าเอาไว้ถ้าตัวอาเลนน่ะ
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ถ้าตัวอาเลนไม่ออกของอะไรมาดูดเลือดนะยังไงมันก็ตายเวลาใช้อันตีอ่ะ มันไม่คุ้ม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่
ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเลยเนี่ย
กำลังไป
เอาไม่ถึงอีก
รวมตัว กำลังไป
ไม่ได้แดกครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ตาบอดไปซะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
บอกแล้วปาร์ตี้รีเวนต์มาแล้ว ไม่ได้เดิน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
เอาเพื่อนแล้วเพื่อนไปจับตอนนั้นมันจะได้ประโยชน์อะไร
Double kill.
เอา ตายเร็วจัง เรามีแต่ assist เนี่ย ทุกคน assist มากกว่า roam อีก
กำลังรอเกิด เคลียร์เลนก่อน
คงไม่ยากเกินไปหรอกมั้งแค่เคเลนน่ะ
กำลังรอเกิด เคลียร์เลนก่อน
เมา โอ้ไม่ทันแล้ว
An ally has been defeated.
เดี๋ยวรีบร้อน
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
รีบร้อนกันทำไม
Double kill.
โหดเกิน
Triple kill. Ace.
เยเค เอชไปเลย
จงเปิดใจ
ชนะแล้วนะครับ อู้ มันอยู่นะ ดูคะแนนกันนะ ได้เหรียญทองเมดด้วย
Light cannot exist without.
ที่หนึ่งก็เป็นของ ไบรท์นะครับ ต่อไปเราจะไปดูคะแนนในตัวเกมกันนะครับ สกอร์ในตานี้นะครับ เราได้ทั้งหมด 12.0 นะครับ ค่า 4 ตาย 2 แล้วก็ assist 21 นะครับ โดยเราได้รับสัญลักษณ์ช่วยเหลือมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับ โดยเราเนี่ยทำ damage ไปทั้งหมด 120,000 นะครับ ประมาณ 29.9% นะครับ รับ damage มาทั้งหมด 70,000 นะครับ ประมาณ 16.9% นะครับ แล้วก็ teamfight ทั้งหมด 78.1% นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับ ไอเทมในตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยึดตามศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ ไอเทมชิ้นสำคัญที่ออกในตานี้นะครับ นั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับ เพราะฝั่งนู้นมีตัวของมีน่านะครับ แล้วก็ตัวของอาเรนที่มี skill ดูดเลือดนะครับ แล้วก็การเล่น Ignis นะครับ ต้องออก Frosty Revenge ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วย slow ช่วยหนืดฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีนะครับ มันช่วย teamfight ได้มากๆเลยจริงๆนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็แล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละเกมได้เลยนะครับ ว่าจะออกอะไรไอเทมชิ้นไหนที่มันจำเป็นในความคิดของทุกคนได้เลยนะครับ โดยในตอนนี้เนี่ยเราออกมาเป็นตัวของเจาะเกราะใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวของซานิตนะครับ กับมีน่าที่กำลังจะออกลูกแก้วกันเวทนะครับ แล้วก็ออกตัวของอาร์ติกออฟมานะครับ บางทีเราเจออาเรนกับมีน่าคอ หรือโดนอาเรนเกาะหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วย save ชีวิตได้อย่างในเกมนะครับ ชิ้นสุดท้ายเราจะออกมาเป็นตัวของสมุดเล่มเขียวเพื่อเพิ่มความแรงให้กับ skill ไปให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ของที่เราออกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับตานี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง iTYzgamerz ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าอยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดู หรืออยากให้เรารีวิว skin ของตัวไหน หรืออยากพูดคุยกับเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันเลยนะครับ ไว้ผมเนี่ยจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย